แสงสว่างเป็นสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นและการดำรงอยู่ ทั้งยังเป็นพลังสำคัญที่ให้คุณประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ วิถีชีวิตของมนุษย์จึงมีความผูกพันกับการใช้แสงสว่างเป็นส่วนประกอบของการดำรงชีวิต ส่วนหนึ่งจึงมีการใช้ประทีปเป็นสัญลักษณ์แทนแสงสว่างในงานประเพณีมากมายทั่วโลก ประเพณีต่างๆ ที่ใช้แสงประทีปในการบูชานั้น มีความแตกต่างไปตามคติ ความเชื่อของแต่ละสังคม ในประเทศไทย วิถีชีวิตของคนไทยมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับการบูชาด้วยแสงสว่าง หรือประทีปมาทุกยุคทุกสมัย เช่น ในภาคเหนือมีการลอยโคม โดยมีความเชื่อว่าเป็นการบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีบนสรวงสวรรค์ หรือบ้างก็เชื่อว่าเป็นการลอยเคราะห์ ลอยทุกข์โศก และสิ่งอัปมงคลออกจากชีวิต ในภาคอีสานมีประเพณีไหลเรือไฟ ซึ่งมีที่มาจากความเชื่อเกี่ยวกับการบูชารอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้า ณ หาดทรายริมฝั่งแม่น้ำนัมมทานที ประเทศอินเดีย หรือบ้างก็เชื่อว่าเป็นการเผาผลาญความชั่วร้ายและความทุกข์โศกให้ลอยไปกับสายน้ำ และในภาคกลาง นอกเหนือจากความเชื่อทางศาสนาแล้ว ยังมีความเชื่อว่าการลอยกระทงในแม่น้ำลำคลอง เป็นการลอยเคราะห์ต่างๆ ทิ้งไป และอธิษฐานขอพรให้สมหวังในเรื่องที่ตนปรารถนา ประเพณีการบูชาด้วยประทีปในแต่ละภูมิภาคของไทย แม้จะมีวิธีการปฏิบัติตามความเชื่อที่แตกต่างกันไปของแต่ละท้องถิ่น แต่มักปฏิบัติในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกัน คือคืนพระจันทร์เดือนเพ็ญของต้นฤดูหนาว แม้กาลเวลาจะหมุนเวียนเปลี่ยนไป ประเพณีการบูชาด้วยแสงประทีปก็ยังดำรงอยู่คู่สังคมไทย และยังคงเปี่ยมไปด้วยศิลปะอันงดงาม มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ และได้รับการสืบทอดมาทุกยุคทุกสมัย เป็นเทศกาลงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของประเทศ ประเพณีแห่งแสงประทีปและสายน้ำ จึงเป็นประเพณีที่มีความเป็นสิริมงคลยิ่งแก่ชีวิต ตามคติความเชื่อที่ว่าเป็นการลอยเคราะห์ ลอยทุกข์โศกออกจากชีวิต เพื่อให้ชีวิตได้พบแต่ความสุขและสัมฤทธิ์ผลในสิ่งปรารถนา ทั้งยังเป็นการแสดงความกตัญญูต่อสายน้ำที่ได้หล่อเลี้ยงสรรพชีวิตให้ดำรงอยู่